สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่องพลอยสิงห์งานฝีมือนะคะ วันนี้ก็คือเราจะมาทำเป็น แผ่นรองที่ตอนเราทำงานฝีมือแล้วพอน้ำหกใส่นะคะทุกคนมันก็จะไม่เปื้อนนี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นพลาสติกสีดำแล้วแล้วเราก็ลอกออกมานะคะ เราจะสาธิตวิธีทำให้ดูนะคะทุกคน คือตั้งยากมากโทรศัพท์นะ เราก็หยิบแผ่นนี้มาแล้วเราก็หาที่ลอกก่อนนะคะ โอ้ขออุปกรณ์เสริม มันต้องแคะลงไปในร่องนะคะทุกคน แล้วเราก็ได้แล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็เอามาติดนะ แล้วก็จะมาแปะ บนเพิง เฮ้ย แปะบนพิง เฮ้ย แปะบนพื้น เฮ้ย ถูกแล้วทุกคนเนี่ยนะ ขอเล่นมุกสักนิด ไม่ได้เล่นมุกเลยค่ะ เราก็จะติด อันนี้คือมัน มันจะเหนียวมากค่ะทุกคนเหมือนกาว มันก็จะเป็นกาวติดเอาไว้ น่าจะเอาไว้แปะรอยซ่อมรั่วนะคะทุกคน มันก็จะมีเสียงแทรกนิดนึงนะคะทุกคน ถ้ามีเสียงแทรกขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้ ก็ไม่มีตากล้องแล้วนะคะทุกคน อุ้ยกล้องตกทุกคน นี่แล้วคนมันก็จะเอาไปแผ่นๆแบบนี้ ตอนนี้คือติดไอ้สี่แผ่นแล้วนะคะทุกคน อันนี้แผ่นที่ห้านะคะ แล้วก็จะจัดการตัดแบบนี้นะคะ เนี่ยทุกคนมันก็จะขาดแบบนี้ นี่คือคัตเตอร์อย่างดี ซื้อมาจากร้าน Paper Pen นะคะทุกคน อันนี้รีวิวเองเลยค่ะ อันนี้เล็บไม่ยาว แต่ว่าจิกได้เลยค่ะ คนเล็บยาวเล็บไม่ยาว ก็ติดไป ติดลงไป เนี่ยทุกคนแล้วเราก็จะเอามาเยอะแล้วนะคะ ติดก็ให้จะดำแล้วนะคะ แต่ตรงนี้เราเราจะเว้นไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาเป็นนี้ อันนี้เสริมลงไป เพราะมันเป็นอันเล็กนะคะทุกคน ก็เลยสามารถแกะง่ายมาก เว้นไว้ก่อนแล้วตอนนี้เราก็จะมาเติมตรงที่เว้นเอาไว้นะคะ ถ้าหน้าฝุ่นเหมือนเหมือนตอนที่ถ่ายหน้า หน้าตอนคลิปนั้นนะคะทุกคนขออภัยด้วยนะคะ นะคะ ขอไปหานี่กิ๊บหนีบกระดาษนะคะ อันนี้คือตอนนี้เกิดเรื่องวุ่นๆหน่อย อ่ะ แผ่นพลาสติกร่วงค่ะทุกคน ทุกคนแล้วตอนนี้โทรศัพท์ร่วงแล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้โทรศัพท์ร่วงนะคะทุกคนขอโทษด้วย แล้วทุกคนกลับมาแล้ว เดี๋ยวนะคะ ขอหากิ๊บหนีบกระดาษก่อน ถ้าใครยังไม่เห็นนะคะไปดูคลิป คลิปตอนนั้นได้เลยนะคะ คลิป คลิปที่รีวิวไปอันนี้จะเป็นเนี่ย ทุกคนอันนี้ตัดตัดดีมากกว่าแนะนำเลย เอาไว้ตัดกระดาษโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ตัดมือไม่ได้ด้วย แล้วก็ดึงเลย นี่ทิ้งถังขยะ ทุกคนนะ เดี๋ยวนะมาหาของที่เราหาก่อน คลิปหนีบกระดาษเมื่อกี้ตกหายทุกคน ทุกคนเราขอปิดก่อนนะคะคือตอนนี้โกลาหลมาก ตอนนี้ไม้บรรทัดก็หายไปที่เรียบร้อย เราปิดก่อนนะ ปิดก่อนนะคะทุกคนเราต้องใช้อ๋อทุกคนเจอไม้บรรทัดแล้วนี่มันใสหน่อยค่ะ โอ้ยเราอยู่วุ่นกับอันนี้มานานแล้วนะคะ ทุกคน ได้นะคะ ก็นานพอสมควรเลยค่ะ ปิดก่อน ใส่ของไว้ดีเสร็จแล้วก็ เก็บลงไป เฮ้ยทุกคน อันนี้ถึงกับต้องยืนทำนะคะเพราะมันนานค่ะ แล้วไอ้พวกเศษกระดาษพวกนี้ก็เอาไปทำประโยชน์ได้นะคะ เราต้องเอากิ๊บหนีบกระดาษหนีบไว้ก่อน เราก็หนีบเอาไว้ก่อน ทุกคนแล้ว แล้วว่าน่าจะมี ep สองนะคะ ทุกคนมัน เมื่อกี้อียัง เดี๋ยวขอหาตัวช่วยก่อนนะคะ นะคะทุกคนขอปรึกษากับ พี่ชายก่อนนะคะ